มันมีที่ร่มอยู่มีมีมี ไม่ร้อนมีมีที่ร่มอยู่มีร่ม มีเลย
นักฟุตบอล Panare เตรียมพร้อมนะคะ
มีไปย้ายตังแดงงาน เนี่ยเดี๋ยวมีไลฟ์สดด้วยหน้าเฟซผม หน้าเพจไม่ทัน เนี่ยไปเลยนะ
ไม้แก่นกับกระโปง ไม้แก่นกับกระโปง
เยอะยังต้องยิบเหมือนเลย มีแก้กู
โอ้ย แม่ เขาบอกว่าเทคนิคเทคนิค นะคะเป็นไก่สูงนะคะเป็นไก่สูง น้องน้อง อะไร โอ้ หมดเวลาการแข่งขัน อืม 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 อ่าผลจะรู้นะคะผลการการผลการแข่งขันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะถูกลงหนึ่งได้เวลาหนึ่งนะคะได้ไปคนละหนึ่งแต้มนะคะ อ่าสี่สิบปีนะคะสี่สิบปีของเมืองกับ Panare ค่ะของเมืองกับ Panare อ่ามาค่าสายเหลืองก่อนนะคะค่าสายเหลืองโอ้โหผู้กองเกียรติพรค่าสายเหลือง บางบางบาง ยัง เอาเมืองเอาเมืองมารบกวนมาค่าสายเหลืองด้วยนะคะผู้อายุเกินสี่สิบนะคะ สามห้าสามห้าสามห้า เมืองค่ะท่านเดียวเหรอคะท่านเดียวเหรอไหนเหรอ สายเหลือง อ่าคู่ต่อไปนะคะเป็นคู่ที่สาม คู่ที่สามนะคะระหว่างสภเมืองกับสภ
ไม่เป็นไรครับเบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อยครับ เบาๆหน่อยครับ
อ่าคู่
นิดเดียวครับปล่อยให้ศูนย์หน้าสูงไว้ครับ ไม้แก่นได้บอลนะครับ
การกีฬานะคะการกีฬามีแต่คนกับแข่งกันบ้างเราไม่แข่งกับใครเลยนะคะเราแข่งกับตำรวจด้วยกันเองนะคะ พี่น้องกันนะคะสภไหนเราไม่ว่านะคะสภไหนเราไม่ว่านะคะเราตำรวจด้วยกันนะคะ โอ้ฝั่งโน้นมันคึกคักค่ะ เนาะ
ไม้แก่นได้บอลครับมีโอกาสเล่นต่อครับ
สวสวของเรา
โอ้นิดเดียวครับนิดเดียวครับ ไม้ไม้แก่นได้เตะมุมนะครับ
ทีมครบค่ะ กติกาการแข่งขันนะคะสายเหลืองจะต้องอยู่ในสนามอย่างน้อยหนึ่งท่าน กติกาการแข่งขันของเราก็จะมีชี้แจงเรียบร้อยแล้วค่ะ สายเหลืองจะต้องอยู่ในสนามแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งท่านนะคะ ไม่อย่างน้อยคือคุณต้องอยู่ในสนามหนึ่งท่านแล้วก็การเปลี่ยนการเปลี่ยนตัวนะคะการเปลี่ยนตัวตลอดการแข่งขันเปลี่ยนได้นะคะต้องให้ผู้เล่นออกมานอกสนามก่อนนะคะถึงจะเข้าผู้เล่นคนใหม่เข้าไปได้นะคะ ยังภาพก็ ในประตูนะคะถ้าเกิดว่าประตูออกหลัง ออกหลังนะคะแล้วก็หลัง
เฮ้ยให้พี่บอยรับบอลบ้างเด่น
ส่ง มือโยนเตะได้นะคะโยนเตะได้นะคะห้ามห้ามใช้เท้าส่งนะคะจับบอลขึ้นมาแล้วก็โยนเพี้ยงไปขว้างไปหรือเตะไปเลยนะคะโยนเตะนะคะไม่ใช้มือโยนไปก่อนนะคะโอ้โหนี่ขนาดซ้อมเลยนะเมืองนี่ขนาดซ้อมนะคะเนี่ยเบาๆหน่อยนะน้อง Panare เขาเด็กอ่อนๆทั้งนั้นเลย ก็รู้แล้ว ได้เวลาแล้วนะคะได้เวลาแล้วนะคะ สนามสองนะคะจะเป็นการแข่งขันระหว่างสภเมืองกับสภปะนาเระนะคะสภเมือง
เรื่อยๆเรื่อยๆเสียไม่ต้องด่ากันค่อยๆให้เสียไป
อ่าที่ที่ตอนนี้
ตัวเปลี่ยนมีตลอด
ไม่มีตัวด้วย
ฟังโค้ชมีได้เล่นทุกคนเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปอะไรบอลมีรอบแรก บอลก็คือออก
เหลือคู่
เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดแค่นั้น
ปานาเระ
เอาเอาเอา
ไลฟ์สดอยู่ นักเตะอย่าบัง ไลฟ์สด ไลฟ์สดเลยไม่เห็น
ผู้กองจะว่าเมื่อไรกับปีบ้างงานได้เลย ไม่ต้องเลย ได้เลย
หยับนิดหน่อยได้ไหมอ่ะ ไลฟ์สดอยู่อ่ะ ดูไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวแดดจะร้อนไปแข่งในเมือง
กลัวฟุตบอล
เมืองเมือง เมือง Panare Panare สู้สู้ ไม่ได้ลำเอียงเลยค่ะ
เบอร์สิบสาม
นะคะในสนามตอนนี้พร้อมค่ะ
หันหน้าหน่อยสิ
Panare
เบอร์ออกเบอร์สิบเก้าอ่ะ เบอร์สิบเอ็ด
พร้อม
ว่าเออเบอร์สิบสามด้วยเบอร์หันยังไงวะ โอ๊ยแข่งแล้วนะคะ
บังเลยบังเลย มาเลยบังใครเปลี่ยนบอกผมเลย
ตอนนี้ก็พร้อมนะคะตากล้องเราก็พร้อมที่จะออกนะคะ สวยๆกำลังเป็นฝ่ายเปิดบอลนะคะกำลังเป็นฝ่ายเปิดบอลขึ้นมาตากล้องระวังด้วยนะคะน้องต้อมขา ภาพสวยตากล้องดู
จะแพ้กันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับลูกนี้ผู้รักษาประตู
ภาพนะคะทุกอย่างจะปรากฏใน การประชุมใหญ่นะคะ
เอาไม่อยู่ครับลูกผู้รักษาประตู
เมืองส่งแล้วค่ะเมืองส่งแล้ว
ประตู
ไม่เป็นไรครับเรา
แต่แต่มุดตัวเลย
นะคะทุกอย่างจะปรากฏอยู่ใน การประชุมใหญ่นะคะจะมีฉายให้พวกเราดู
ไม่เล่นนะครับ
ที่จะบอกว่า
โอ้โหภายในหนึ่งนาทีครับตีเสมอได้ไม่ถึงหนึ่งนาที
ไป Panare กำลังได้บอลอยู่นะคะ
โอ้โหสวยงามจริงๆ
ได้บอลอยู่ส่งบอลออกไป
ดู
กำลังส่ง
เอาเปลี่ยนตัวเลยครับเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
Panare ได้บอลอยู่นะคะ Panare ล้มไปแล้วคนใหญ่คนโต
เพื่อเป็นการ
เล่นสู้ๆลูก โตคนใหญ่คนโต Panare เป็นฝ่ายส่งนะคะ Panare เป็นฝ่ายส่งอาจจะต้องยิ้มด้วยค่ะ
ตามลงมาตามลงมาด้วย
โอ้ แน่นค่ะแน่นเลย เมืองได้ครองลูกอยู่นะคะตอนนี้ได้ครองลูกอยู่
ตามตัวเลยตามตัวเลยไม่ตะวิ่งเขา
น้องยัง
เดี๋ยวลงไปอื่นอีก
ห้ามนั่งห้ามนั่งห้ามนั่งยืนหมดทุกคนเลยห้ามนั่งนักกีฬา
ไม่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 
การนะคะการพื้นสนามก็กองเชียร์ถูกต้องถูกต้องไม่มีลำเอียงผู้กลับบอกว่าร้อนมากผู้กับ Panare มาเชียร์ถึงขอบสนาม แย่งกันนะคะระวังด้วย
ตาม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 
ไปได้นะคะมือ
ดึงดึงดึง
อ๋อโดนก็ไม่ถูกโอ้ลูกนี้หลังประตูมือ ส่งต่อค่ะส่งต่อ ผมใส่เหลืองของเมือง
โอ้
ตอนตอนตัวเลยตัวเลย ระวังแถวตรงกันนะ
เมืองไปส่งมาเมืองไปส่ง
ตายตึงตายตึง
ดูนะครับดูดูดู
เดินกลับ
นะครับวิ่งวิ่งวิ่งไปตามให้เข้ามาอยู่ข้างในข้างสนาม
เมืองต้องไปส่งต่อนะคะเมือง
ให้ไปอยู่ข้างสนามเลยนะครับ พยาบาลพยาบาลให้ไปอยู่ข้าง
Panare ส่งค่ะส่ง Panare ส่งด้วยนะคะ Panare ส่งลูกได้ส่งต่อ ยิงหรือไม่ยิงจะยิงหรืออ่าโดนเมืองตัดไป Panare ส่งต่อค่ะ ลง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  ยิงไม่เข้า โอ้แรงดีแรงดีอยู่ เมืองเมืองรับลูกไม่ได้นะคะส่งต่อนะคะส่งต่อ
ไป
บอลบอลบอล ตอนเลยกันตอน
เมืองต้องฝ่ายส่งนะคะ
ตอนตอนเล่นได้ด้วยตอนเล่นด้วยตอน
การเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ตลอดเวลาค่ะ
เป่งอ่ะเตะนะกับเป่งอ่ะเล่นตัววางมาด้วยตามตัวเลย
ผู้เล่นออกนะคะเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่เข้าไปแทนผู้เล่นนะคะ
เวลาการแข่งขัน
เมืองค่ะลงหญิงต้องเข้ามอง
ไม่โดนไม่โดน
ต้องมอง บิ๊กค่ะบิ๊กใช้บิ๊กค่ะมาเลยของ Panare ใช้บิ๊ก โอ้มี ไซส์บิ๊กค่ะของ Panare
เฮ้ย เ
อ่า
ปลี่ยนเปลี่ยน
ยิงไหม
ไป ไป ไปไป
สกัดสกัด
ย่า อุ้ย
เปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ลงสนามครับลงสนามเพื่อได้รับการสูง
การแข่งขันก็มีกระชบกระเชกกระชั้นกันบ้างนะคะก็การกีฬาแล้วก็ รู้จักยอมรับเอาชนะเอาเมืองเมืองนะ
เฮ้ย
โอ้ยประตูขึ้น โอ้ยมามาดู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 เอาเอาเข้าประตูไปค่ะ เล่นเพลินก็ไม่ตก เดี๋ยวฝนตกแล้วคราวนี้มันเป็นเรื่อง อ่า Panare ครองบอลอยู่ค่ะ Panare ครองบอลอยู่ โอ้ยเกือบเข้าเกือบเข้า เอ้ย เอ้ยจะบำรุงนะเมื่อกี้ Panare Panare เอาหน่อยเจเจ ใครจะทำประตู ของทีมไหน ยังไม่มีใครฝ่ายไหนทำประตูแรกของทีมได้นะคะเอาเมืองกำลังผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เอาผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ไป
ประตูมาแล้วเมืองเมืองแล้วเมือง ตั้งใจทำทำประตู ทำเสร็จแล้วเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะคะผู้เล่นไหนลงสนามแล้วเปลี่ยนตัวคนใหม่เข้าไปเลย Panare กำลังของมือนะคะ ส่งลูกยาวไปเลยโอ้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 ย เมืองเมืองเมืองเอาไปได้ลูกแล้วล็อกลูก Panare Panare ครองบอลอยู่ล็อกได้อยู่ล็อกได้อยู่ส่งกลับส่งกลับยิงยาว ในประตูในประตู
นักแปล
เมืองกำลังครองลูกได้อยู่นะคะเมือง เมืองยังได้บอลยังได้บอล บุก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  เมืองยัง เมืองยังครองลูกได้นะคะเมือง ดูรอกันดูนะคะติดตามกันดูนะคะว่าฝ่ายไหนจะทำประตูของทีม ประตูแรก มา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 เมืองเรียกมาเรียกว่าเข้ามาเข้ามา เข้ามามาเอาบอลมา อ่า ประมาณ
กลางกลาง อย่างว่ารับอย่าเปลี่ยนตัววันที่บอลนั่น ไอ้ยา ลูกเร็ว
ไม่
จับนู่นไม่ได้ที่บอลเปลี่ยนตัว
แล้ว สนามหนึ่งเล่นสนามออกเหงื่อแล้วนะคะสนามสองเลยเนี่ยประจำบังบังมูลใช่ไหมบังมูล เมืองกำลังครองลูกได้นะคะเมืองจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง ไปเมืองสูงนะคะ
ไปมิน
เมือง
ได้บอล
ไปจะหมดเวลา ครึ่งแรกก็จะหมดเวลาแล้วบังรีบนะบัง บังในประตูเมืองรับลูกได้ เปิดไปแล้วของสนามหนึ่งไม่รู้ของใคร เฉพาะไม่รู้ เฉพาะ สนามหนึ่ง เฉพาะ
ช้าๆเดี๋ยวช่วยช่วย
สนามสองต่อสนามสองเป็น Panare ของลูก Panare
แต่แล้วพร้อมเมื่อกี้
ต่อ Panare ส่งลูกไม่ได้ส่ง
ฟังกรรมการเลย
แถมทำไมยิ้ม ดูกรรมการด้วย
ยัดยัดหน้าตัวเลย
เดี๋ยวบางคนทำเปิด เปิดต่อเลยค่ะครึ่งแรกยังเหลือเวลาเปิดต่อเลย
มีเล่นตัวนี้นะไม่น่าเล่นตัวนี้เลย
ใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วครึ่งแรกจะหมดลงไปแล้ว
มีเล่นใส่เล่นใส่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 
เมืองจะแก้ตีนทันไหม
อย่ากลับรถอย่ากลับรถยิงไปเยี่ยม
ไม่ใช่มือครึ่งแรกนะคะผลการแข่งขัน Panare นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ ครึ่งหลังยังมีค่ะเมืองครึ่งหลังยังมีอีกสิบนาที
เล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ต้องรับหมา
อีกสิบนาทีครึ่งหลังยังมีพักก่อนพักก่อน
มาหน้ามาเปลี่ยนก็ดี ยอดวางไปเลยหลังไปเลยไอ้เหี้ยแค่นี้ก็เหนื่อย
สอง
โอ้ยนี่แหละแล้วต่อเยอะตาเตี้ยบอลนี่คือตัดได้เลย
ตอนนี้ คะแนนเป็นยังไงบ้าง
สนามนี้
ฟังดูก็เสียอยู่
สนามก็ยังไง
ได้ใหญ่ใหญ่ฟังแล้วเหรอ
น่าจะเล่นนะครับตอนนี้
เป้าใครนี่เป้าใครนี่
น่าจะเล่นแล้วผู้กอง
ฟัง
เอาผู้กองดู
เอาเปลี่ยนฝั่งเหรอ
เอาเริ่มได้เลยครับเริ่มได้เลย
มันเล่นกูไอ้ไอ้น้องลิฟ
นะครับเริ่มได้เลย นะครับอากาศดีครับไม่ร้อนจนเกินไปนะครับไม่ร้อนจนเกินไป นะครับ
ไม่เชื่อนะว่าสี่สิบผมนึกว่าสามสิบกว่าเลย
เล่นกันแบบพี่แบบน้องนะครับเล่นกันเบาๆนะครับถ้าเกิดการปะทะกันก็ขอตรงขอโทษนะครับเราไม่ถือสาหาความกันแต่ว่าอย่าเจตนาเล่นแรงนะครับ เราเคารพกติกากันด้วยนะครับ อ้าวยาวยาวยาวว่าไปไอ้ปุ๋ยนั่งนั่งนั่งชานแล้ว
ปานาเรสู้สู้ เมืองสู้ อ่ามาพร้อมกันแล้วลงสนามเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเวเสียเวลานะคะ
ยิงได้ยิงได้
กองเชียร์เบอร์สิบเจ็ดบอกว่าจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บค่ะ Panare เปิดบอลไปแล้วนะคะ Panare เปิดบอลนะคะ เมืองจะแก้มือแก้เท้าได้ไหมสิบนาทีหลัง เราดูติดตามกันนะคะติดตามกัน
ลูกมันขอได้ขอลูกมันฉีกได้
ปานาเรประตู
ขอได้
Panare เหนียวแน่นนะคะแน่นทับประตู อ่าเมืองสกัดไปได้เมืองครองลูกได้จะยิงไหมอ่าเมืองเมืองเมืองอาเรขึ้นโดยสวสวขึ้นไป
ได้เลย
ยิง โอ้ยนิดเดียวนะคะนิดเดียว
มาแล้วมาแล้วดาวซันโบแล้ว
Panare จะทำแต้มลูกแต้มที่สองได้ไหมหรือเมืองจะ ตีไข่แตกได้ไหมติดตามดูนะคะติดตามดู
แล่แล่คนแล่คน
อ่าตอนนี้ Panare ส่งนะคะ Panare ส่ง
ว่าทำทุนเลยแต่ว่าคนไม่บอกทำไม่ได้ทำไม่ได้ต้องมาตัวนี้นะ
Panare ส่งกำลังชุลมุนกันนะชุลมุนวุ่นวายชุลมุนแย่งลูกกันนะคะเมืองได้ลูกมาแล้วค่ะได้ลูกมาแล้วได้ลูกมาแล้วอ๋อออกไป ออกไป เมืองส่งค่ะเมืองส่งค่ะ เมืองส่งเข้ามาแล้วปันนะจะทำประตูได้ไหมโอ้ ยิงเข้าไปแล้วค่ะแต่ไม่เข้าประตู แต่ไม่เข้าประตูในประตูเป่าปิ๊บออกไปเลยอ่าในประตูส่งค่ะฝ่ายส่งค่ะ
ลูกมันเรียกลูกมัน
อ่าปีกซ้ายส่งมาปีกขวาปีกขวาส่งไปปีกซ้ายระวังตากล้องนะลูกตากล้อง
ขึ้นไปเลยลูกมัน
ระวังอ่า Panare ยังได้บอลอยู่โอ้ย โอ้ยลุกขึ้นลุกลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับโอ้ย
ลูกมันยิงไกลได้ยิงมัน
Panare เป็นฝ่ายทรง ตอนนี้ผลการแข่งขัน Panare กับเมืองนะคะ Panare หนึ่งประตูเมืองศูนย์ประตู อ้าวอ้าวไป Panare ยังคงลูกได้ค่ะ Panare
อย่ารีบไม่ต้องรีบ เด่นเด่นเด่นเร็ว เด่น เด่นเด่นเด่น
อ๋อเบียร์เบียร์เบียร์ เมืองค่ะเมืองเมืองประคองลูกได้โดยตัดด้วยเบอร์สิบสามของ Panare ออกไปนะคะออกไป
เด่น ไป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 
เมือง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 กันอ่า
บังบอลกันบังบอลกัน บังบอลเลยก่อน
อ่าอ่าอ่าแบ่งทีมกันเรียบร้อยเอาแบ่งแบ่งแบ่งกันอ่ากันกันกันส่งส่งกัน อ่าปานาไอเมือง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 ส่งเมืองส่งกันกันนาเรกันกัน กลุ่มกลุ่มกลุ่มใต้ด้วยค่ะกลุ่มใต้ด้วยกลุ่มใต้ด้วย
ระวังซ้าย
กลุ่มใต้ด้วย
ลูกมัน
เอาเอาเอาสนามหนึ่งล้น
ระวังซ้ายเร็วเร็วเร็ว
จะทำแต้มได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ได้อ้าวแข่งขันกันต่อไปนะคะแข่งขันกันต่อไป
ช้าดิช้า
Panare นายประตู Panare ส่งไปหน้าประตูส่งให้สว Panare แต่โดนสกัดด้วยเมืองนะคะโดนสกัดด้วยเมือง อ่า Panare เป็นฝ่ายส่งโอ้ออกหลัง
เฮ้ยเร็วคนด้วยดูบอลด้วย
เอาเมืองเมืองเร่งหน่อยเร่งหน่อย speed หน่อยสิบนาทีหลังจะเหลือนิดเดียวแล้วเหลือนิดเดียวแล้วจะทำไข่แตกนายตีเสมอได้ไหมอ่ากำลังของของลูกเจงเข้าไปแล้วไม่เข้า ไม่เข้ากรอบ การเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะผู้เล่นอสวต้องอยู่ในสนามหนึ่งนายหนึ่งท่าน
ไม่เป็นไรถอยเลยลูกมันถอยเร็ว
ก็พอเรียบร้อยแล้วเมื่อวานล็อกบันได้แต่ โอ้ยโอ้ยกระทบกระแทกกระทั่งกันบ้างเป็นการแข่งขันนะคะการกีฬาย่อมมีกระทบกระแทกกันเราพี่น้องกันให้อภัยกันนะคะอาเริ่มการแข่งขันต่อไปค่ะเมืองค่ะเมืองได้ลูกมา เมือง อ๋อส่งส่งส่งอ่าส่งส่งอ่า เมืองจะตีไข่แตกได้ไหมจะทำคะแนนได้ไหม Panare หนึ่งศูนย์ค่ะหนึ่งศูนย์ เมืองจะทำคะแนนได้ไหมจะทำประตูตีไข่แตกได้ไหม เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้ว
บอลตายผมบอก
นาเรส่งซิกจังอ่า
บอลตายบอลตายเดี๋ยว
เอาเอาส่งส่งติ๊กอ่าอ่าดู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 
ไว้ไหม
อ่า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 ลูกโสดที่ซ้อมมางัดออกมาเลย ยิงไม่กล้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยที่รู้สไลด์สไลด์เลยโอ้ยตีไข่แตกแล้ว เมืองทำประตูด้วยเบอร์ เบอร์ เบอร์เมืองทำประตูพลิกพลิกหลังหน่อยเบอร์อะไรเบอร์อะไร อ่ะเปิดต่อเลยค่ะ Panare ไม่รออะไรรอเวลาแล้วเปิดเลยเปิดเลย การแข่งขันย่อมมีแพ้มีชนะเรานักใจรักน้ำใจนักกีฬาอ่า โค้ชใหญ่มาแล้ว Panare โค้ชใหญ่มาแล้ว เออระวังระวัง ขอบสนามต้องระวังด้วยนะคะดูบอลด้วยดูทิศทางบอลด้วย อ่า Panare เป็นผู้ส่งนะคะ Panare ยิงเข้าไปค่ะทะลุข้างประตูอ่า โอ้ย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 โดนตอใหญ่ค่ะตอใหญ่ อ่า บิ๊กกับบิ๊กชนกันมันก็ดังโครม อ่า เมืองค่ะเมืองค่ะ ส่งเมืองส่ง อ่า Panare ถอยครับถอยถอยหน่อยหน่อยถอยหน่อยกุมด้วยกุมล่างด้วย กุมล่างด้วย จะทำแต้มเพิ่มได้ไหมจะทำแต้มเพิ่มได้ไหมอ่าในประตู Panare รับได้นะคะรับได้โอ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 ้สวกระแทกสวไปไปไปบังบังบังอ้าวโอ้ย ลูกลูกลิกลูกลิกบอกบอลกลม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 ลูกกลมกลมมันไม่อยู่กับที่ อ่าตอนนี้แย่งกันชุลมุนแล้วค่ะชุลมุนเมืองได้ลูกมาแล้วเมืองเมืองตัดไปด้วยเบอร์แปดเบอร์แปด Panare อ้าวลูกออกอ่าเมืองส่งเป็นฝ่ายส่งครับ เมืองออก Panare สนามนี้เรียกเหงื่อดีมาก สนามสองเรียกเหงื่อดีมากตอนซ้อมซ้อมในแบบโอ้แบบสบายสบายที่ร่ม เอาไปแล้ว Panare พาขึ้นไปแล้วไปแล้วจะได้แต้มที่สองไหมจะได้คะแนนที่สองไหมโอ้ย อันตรายนะคะอันตรายรถกระทบกระทั่งกระแทกเบาๆหน่อย เอาเร็วเร็วเร็วเวลาใกล้จะหมดแล้ว
มันไม่โดนเลยมึงเล่นมากูมาแล้วบอกเลยว่าการไม่โหลดการไอ้ซิกนี่เข็มบอกกูนะเดี๋ยวนี้จะจบ
อ่า ผลการแข่งขันของคู่ที่สามนะคะ Panare เมืองหนึ่งต่อหนึ่งนะคะหนึ่งต่อหนึ่ง จะทำแต้มขึ้นได้ไหมโอ้ยจะทำแต้มได้ไหม Panare เป็นฝ่ายส่งค่ะ อ่า Panare Panare เอาเข้าไปแล้วแต่ออกข้างประตู ไปกอไผ่โน่นกอตะกอโน่น เมืองเมืองเมืองส่งยาวขึ้นมายาวขึ้นมาล้นเลยครับล้น ล้นไปหลังสนามเลย
นะครับ พันตำรวจโทนิพรนะครับ
คู่ต่อไปนะคะคู่ต่อไปเตรียมตัวด้วยเตรียมตัวด้วย